นะคะและที่เราเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ เรียกว่ากองการศึกษานะคะ มีทั้งหมด สิบ อาคารเรียนนะคะสำหรับภาควิชาสามัญต่างๆนะคะ นักเรียนทุกคนจะได้เรียนที่นี่ทั้งหมดเลย ถ้าภาคสนามก็คือจะไปฝึกอีกนอกสถานที่หนึ่งนะคะ ส่วนทางด้าน อีกฝั่งหนึ่งของทุกท่านนะคะ จะเป็นหน่วยฝึกทหารใหม่นะคะ ถ้าใครเป็นทหารกองประจำการที่นี่หรือทหารเกณฑ์ที่นี่ก็จะได้อยู่ที่นี่นะคะ และถัดจากอาคารเรียนทั้งสิบหลังแล้วนะคะที่เห็นเป็นอาคารใหญ่ๆ และเป็นโดมด้านหลังตรงนั้นนะคะ เป็นโรงยิมขนาดใหญ่นะคะ โดมด้านหลังจะเป็นสระว่ายน้ำมาตรฐาน ยี่สิบห้า เมตรเลยนะคะ แล้วก็เราจะมีสนามกีฬาได้มาตรฐานด้วย มีลู่นะคะ มียางพื้นยางสีแดงด้วยนะคะ ส่วนโดมใหญ่ๆที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ คือสถานีที่ผู้ปกครองและผู้ค้ำประกันทุกท่านจะต้องลงนะคะ เพื่อทำการทำคู่สัญญานะคะ ในสถานีต่อไปรอรถจอดให้สนิทก่อนนะคะ แล้วค่อยๆทยอยลงนะคะ ทางด้านเต็นท์สีฟ้าที่เห็นอยู่นะคะ ด้านหลังจะมีบริการน้ำดื่มแล้วก็คาเฟอีนที่ทุกคนต้องการเติมเข้าสู่ร่างกายของเรา แล้วก็เรามีอาหารเช้าให้รองท้องด้วยนะคะ ค่อยๆทยอยลงนะคะ
สำหรับนักเรียนในสิบรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากทราบว่าตอนนี้ได้กองร้อยอะไรกองร้อยอะไรครับ
กระทิงครับ
ร้อยกระทิงอ่ะรู้สึกยังไงบ้างได้อยู่ร้อยกระทิง
ก็ มีดีใจครับ
ดีใจครับ
ครับดีใจนิดหน่อยแล้วก็แอบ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 เสียใจนิดนิดนึงครับ
ทำไมเสียใจอ่ะ
ก็
เสียใจนิดๆคือ
ก็อยากอยู่ร้อยอาชาครับ
อยากอยู่ร้อยอาชาโอเค ดีทุกกองร้อยนะคะทุกคนประสบความสำเร็จทุกกองร้อยแน่นอนอ่ะเรากองร้อยอะไรครับ
สิงโตครับ
สิงโตครับเป็นยังไงรู้สึกยังไงได้อยู่สิงโตครับ
ดีใจครับ ได้อยู่สิงโตครับ
อ่า อ่าแล้วผู้ปกครองเรามาด้วยไหมวันนี้
มาครับ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างเราได้กองร้อยแล้ว
ดีใจแบบบอกไม่ถูกครับตื่นเต้นมากๆครับ
ดีใจ ตื่นเต้นมากๆด้วยอ่าโอเค กองร้อยอะไรครับ
ร้อยอินทรีครับ
อินซีวันนี้ใครมาด้วยครับ
วันนี้มากับหน่วยครับ
วันนี้มากับหน่วยรู้สึกยังไงได้อยู่อินซี
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีอ่ะฝันยังไงไปให้ถึงนะครับ
ครับ
กองร้อยต่อมากองร้อยอะไรครับ
กองร้อยโคชสารครับ
โคชสารช้างเลยนะคะเป้าหมายต่อไปหวังว่าจะไปเหล่าอะไรไหม
ไปม้าครับ
อยากไปม้านะคะอ่ะโอเคขอให้สมหวังนะครับ กองร้อยอะไรครับ
จงอางครับ
จงอางนะคะวันนี้ผู้ปกครองมาด้วยไหม
มาครับ
อ่ะท่านกลับไปหรือยัง
กลับแล้วครับ
กลับเรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ ได้กองร้อยนี้
ดีใจครับ ดีใจครับ
โอเคเราต่อไปคิดไว้ว่าจะไปเหล่าอะไร
ทหารม้าครับ
อยากจะไปทหารม้าอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะอ่ะกองร้อยอะไรครับ
ฉลามครับ
ฉลาม นะรู้สึกยังไงได้อยู่ฉลามเนี่ย
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีเป้าหมายต่อไปจะไปเหล่าอะไรครับ
ให้คอแพทย์
ขอแพทย์อ่ะโอเค อ่ะอันนี้ฉลามเหมือนกันใช่ไหมโอเค สีนี้กองร้อยอะไรครับ
กองร้อยจระเข้ครับ
จระเข้นะคะรู้สึกยังไงได้อยู่จระเข้ด้วย
ก็รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีนะคะเป้าหมายต่อไปจะไปเหล่าอะไรครับ
ทหารราบ
ทหารราบอ่ะสมหวังนะครับ จระเข้เนาะ อ่ะกองร้อยอะไรครับ
ชาครับ
อาชา รู้สึกยังไงได้อยู่อาชาเนี่ยมีคนอยากอยู่อาชาไม่ได้อยู่เนี่ย
เรียนมาครับ
ตื่นเต้นมากเลยอาชานี่กะว่าได้ขี่ม้าด้วยไหม แล้วเราที่เลือกอยากไปเหล่าอะไรครับ
ม้าครับ
ก็อยากไปม้าอยู่แล้วได้อยู่ม้าเลยอาชาเลยโอเคขอให้สมหวังนะครับ นักเรียนได้กองร้อยอะไรครับ
กองร้อยเสือโคร่งครับ
เสือโคร่งอ่าเป้าหมายต่อไปอยากไปเหล่าอะไรครับ
หมูแดงครับ
อ่าแน่นอนขอให้สมหวังสำเร็จนะครับอันนี้กองร้อยอะไรครับเนี่ย
เลี้ยงผาครับ
เลี้ยงผา รู้สึกยังไงได้อยู่เลี้ยงผากับเขาเนี่ย
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเนาะไม่รู้จะเจออะไรใช่ไหม
ครับ
เหล่าที่เลือกไว้ที่ตั้งใจไว้อยากไปเหล่าอะไรครับ
เรามาครับ
อยากไปม้าโอ้คนอยากไปม้าเยอะเลยเนาะ กองร้อยอะไรครับ
กองร้อยพึ่งหลวงครับ
พึ่งหลวงคิดไว้ว่าเหล่าต่อไปอยากไปเหล่าอะไรครับ
ผ่านมาครับ
วันนี้รู้สึกยังไงได้ได้กองร้อยละ
ดีใจและตื่นเต้นครับ
ดีใจและตื่นเต้นอ่ะกองร้อยอะไรครับผม
ร้อยหมูป่าครับ
ร้อยหมูป่า
ครับ
วันนี้วันแรกที่ได้ก้าวเข้ามาสู่รั้ว
ครับ
โยธินศึกษามหามงกุฎของเรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึกตื่นเต้นแปลกใหม่ดีครับ
ตื่นเต้นแปลกใหม่ด้วยเราต่อไปที่คิดว่าอยากไปเหล่าอะไรครับ
เหล่าลาบครับ
เหล่าลาบโอเคขอให้สมหวังนะครับอ่ะอีกสักคนหนึ่งนะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ครับ
ดีใจที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ตื่นเต้นด้วยตั้งใจว่าจะไปเหล่าอะไรคะ
ลาบครับ
อยากจะไปลาบโอเคขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ
เกิดเป็นชายชาติไทย